พุ่น
เออไปสวนมันต้น
เออ
สวนมันต้น
เฮ็ดดินหมู่คอดินหมู่หัน
เออเออเออเดี๋ยว
ข้าวขี้คานขูดได้มันเฮาขูดแล้วมันเป็นแบบนี้เฮาขูดอันนี้ยัง
มันเลื่อมเนาะ
เออมันในบ่ได้ขูดได้เนี่ยนะยังตอกกัน
เอออันนี้บ่ได้ขูดแล้วมันอยากซานะนึง
เออนี่นี่แหละฮักละเขาขูดเนี่ยมัน
เออน้องน้องนี่มีแม่นหมดเลยเนาะ เออ โดยโดยโดย โอ้มีตัวแบะ แพะตัวแบะตัวแพะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวหมูพี่น้อง ใช่ไปได้พี่น้อง ก็มีผู้สาว <laughs> พี่น้อง สบายดีพี่น้องมาพบกับบ่าวสุขสันต์อีกอ่าตอนหนึ่งพี่น้องตอนนี้บ่าวสุกกายังอยู่บ้านห้วยแฮดพี่น้องเมืองบัวละพาแขวงคำม่วนนั่นเองพี่น้องอ่ะ บรรยากาศช่วงเช้าดีแห้งพี่น้องเดี๋ยว อี พี นี้เนาะบ่าวสุกจะไป ซื้อขนมพี่น้องไปให้เด็กๆทุกคนบ่ฮู้ว่า เห็นเพิ่นว่าหลังหลังนั้นพี่น้องหลังนั้นเพิ่นขายขนมขายเครื่องอยู่เดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่น มีอาขนมแนวใดได้พี่น้องไปเดี๋ยวเรา ไปเลาะเดี๋ยว ซอกซื้อขนมไปแจกเด็กๆพี่น้องไปให้เด็กๆจักเล็กจักน้อยเนาะ พี่น้อง บรรยากาศดีเนาะ ช่วงเช้าๆ สบายดีสบายดีไปทางใด ไปทางพุ่นนะเลยเลย อ่ะพี่น้องเด้คือเพิ่นว่า อ่าอยู่บ้านนี้พี่น้องเพิ่นกะ ขายของเดี๋ยวมาเบิ่งว่า เออ เพิ่นขายอยู่บ่พี่น้องเขาบ่เห็น สบายดีสบายดี ได้อ่า เดี๋ยว เสียงไม่ได้ยินเออเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยว แม่อ่าเพิ่นก็ได้ขายขนมอยู่เนาะ
ขนม
เลย อยากได้ไปเฮืออัน
เออยังน้อยหนึ่งหมดเลยแหละยัง เขาไม่ได้มาไอ้
เออยังน้อยหนึ่งอยู่นะ ของขึ้นเฮือนได้ก็ได้บ่แม่
ขึ้นรถ
สิไปซอกขนมไปให้เล็กน้อย เออ นี่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะ โอ้คักขนาดเลย เลยเลย โอ้สารก็คักเนาะ สารอย่างนี้พวก
เออชาติเขาชาติเอา
สารเอา
เออ
อืมพี่น้อง เออ
ครับยามแดด
เนาะ เย็นคัก โอ้คนเดียวน้ำสู้ขอบใจขอบใจ
แล้ว
เหมือนคนฟ้าไปเอาน้ำมาสู้
นั่นล่ะ
ครับครับพี่น้องสาดเป็นสาด
หมดเลยขนมที่เขาไม่ได้มายังไม่นึง
ยังได้นึงมา
สองสามทง
ยังได้สามถุงโอ้
ทงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละขนมนี่เลยยัง
เออยังแต่ตอนนี้ไหม
เออ
เออขนมอื่นบ่ยังเลยเนาะ
หมดเลย
เออ
นี่เขาไปมาเนี่ยหมดเลย
อืมขายขายเท่าไหร่ไหม
สองพัน
เออเอาเอาอันอันนั้นบ่แม่นว่าซะ ถุงกันบ่แม่นว่ะ
แม่น
เออเออ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเอา
จะท่องอย่างไร
อยากได้หมดนะ
จะได้หมดนี่หรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว จักถุงเนาะ
อ่ะไหนตรงนี้
เดี๋ยวป้าต้อยเดี๋ยวขึ้นมาซื้อขนมไปให้เด็กๆอยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวซื้อครับเดี๋ยว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบพอดีสิบถุง
สิบถุงเนาะถุงเท่าไหร่ไหม
ถุงสองพัน
สองพันพอดีเป็นทราบอะ
อันเอ็นเนี่ยไหนไล่
เท่าไหร่
เออ
ห้าสองสี่หก แปด สิบ สี่ แปดเช้า
สาวสามพันเนาะ เดี๋ยวเอาเงิน
มันนำบาทพันนะ
เออ
เจาะแล้วของเต้าเนี่ย
ต้องมากระหัก
เอาเงิน
โอ้ยทงขาดเลย ไม่
เลย
มัดเขาไม่ได้มา ไป พ่อแม่เขาเนี่ยแหละไปขุดมันต้นเตะบันลาดพุ่น
เออไปสวนมันต้น
เออ
สวนมันต้น
เฮ็ดดินหมู่คอดินหมู่หัน
เออเดี๋ยว เดี๋ยว ให้เมะใส่ถุงเนาะเดี๋ยวสิเอาไปเฮไปเฮเด็กน้อยเทิงเทิงอะไร
เออ
โอ้โดยโดยเข้าใจ <laughs> เอออ่ะเรียบร้อยเออตัวน้อยนี่นะกินบ้างตัวนี้อ่ะ
นั่นแหละ
เอาเลยเออ ปั่นพวกนั้นนำเด้อปั่นน้องนำเด้อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจดูขอบใจดู
อ่ะขอบใจเหรอขอบใจ
เออโอ้เนาะสะหูเด้อสะหูเด้อ
ขอบใจ
ผู้นั้นผู้นั้นเนี่ยบุเครียดบ่ดีไป อ่ะเข้าไปเออ
เออ อ่ะไอ้ถูกไหม
อ่ะ
นั่นแหละ
เออ เออ
ใจขอบใจ
ขอบใจ
นะเข้าใจนะเออ
อ่ะจุ๊บแม่จุ๊บแม่อ่ะ
อืมเออแม่มีฮะขายเครื่องเนาะแต่ว่าป้าไปขายเครื่องอยู่ใส่อยู่เฮือนเนาะแต่ขายเครื่องอยู่ในเฮือน
เออ ไอ้เฮือน
อืม
ลายบ้าลายบ้านในลายหลังล่ะขายหลังนั่นหลัง
เออ
เครื่อง
เออแต่ว่าเขาก็ แบบอันต้อง ผู้อยู่บ้านจังฮู้เนาะผู้อื่นมาบ่ฮู้ว่าอันเพิ่นขายเพิ่นขายเครื่องแน่นะ <laughs> ก็เลยถามมาหรือว่าป้าเพิ่นขายเครื่องอยู่ใส่คือบ่เห็นวะเนี่ย
ขายอยู่ในเฮือน
อยู่เทิงเฮือนเนาะเอาเครื่องไว้เทิงเฮือน เด้อเด้อเด้ออ่ะ ลูกลูกชายไปอันนั่นแหละแม่ลูกชายเออ
ไป
อยู่หลายคนบ่แม่เฮือนเฮานี่
ลายทั้ง เท่าเดียวลูกเดียวหั่นล่ะ
ลูกผู้เดียวเออ
อืม เมียมันกับมันไปเฮ็ดมันต้นนั่นไปเช้านี่
เออ เออ
เมื่อวานนี้เมื่อเอาข้าวสารหมดข้าวกินนะเอาข้าวสารกลับอีกเช้า
เออ ไปเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเนาะคนมาคนมันกินสวนพุ่น
เออ เฮ็ดอยู่บ้านนี่ก็ได้ลูกเออมาบ่มีบ่อนขาย ให้มาขอดินหมู่เฮ็ดที่พุ่นน่ะสบายขายบ่อนทางรถทางราง
เออแม่ เออทางรถฮอดสะดวกเนาะ
เออนี่บ่บ่มีไผมาซื้อดอก
ไกล
ไก่ภูแด้เขาก็บ่ไป
คันเฮ็ดก็ได้เอาแก้ไปขายพุ่นว่าไกลมันยากเนาะ
เออยากทางนี่แหละ
ยากทาง ทางทางยากเลย ไปพี่น้องเฮา ไปเอาอันนี้ไปให้เด็กๆนะไปก็ได้อขอบใจหลายๆ
เออเข้าใจ
อ๋อมากินในด้วยน้ำนี้เป็น <coughs> พี่น้องน้ำ เออแม่อันเฮือนเฮือนเฮากับต้มน้ำบ่แม่
เออต้ม
เอออ้าวคือว่าเห็นถามเพิ่นว่าเพิ่นว่า บ่บ่ได้ต้มเลยเฮือนเฮือนต้มก็มีเนาะ
เออเฮือนก็ต้มก็มีพวกเขาก็บ่ได้ต้มก็บ่ได้บ่มีเขาก็บ่เคยกินนะเขาขี้คร้านน่ะ
เออ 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 เออแต่ว่าเฮามันต้มกะเนาะ
เออเฮามักต้มก็เฮาต้ม
เออเดี๋ยวๆมากินเด้อ อ่าขอบใจขอบใจว่าเอาน้ำมาสู่ <laughs> คักคักกินน้ำอุ่น อ้ายฮ้อน อืม อ้ายหมกขอบใจด้วย ไปพี่น้องเดี๋ยวเราเอาขนมแต่ว่าก็ไปขอถามกันแป๊บเดียว ไปแม่ลูกเกียบออกไปกันเด้อขอบใจ เอาแม่ว่าว่าสิไปกับว่าแท้ก็ขอถาม <laughs> อันซาดซาดนี่เฮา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 สานเอานี่หรือว่า
อันเขาเอานอหันนอคาในเขา สับสับหันก็เขา
อันนี้อะไรแม่
เออนอคาลูกเอ้ยเขาเอาเออนอคา
เอาเอาค่า เอา
เน่ใบใบมันเขาเฮ็ดข้าวต้มมันเน่ใบมันฮะนอคาเจ้าหู้เขาบ่มีทางใต้หั่น
มัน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 อันตัวเขาเฮ็ดข้าวต้มแบบมัน
ใบมันข้าวต้มเฮาเฮ็ดข้าวต้มมันใบมันอันเอา
มันแท้เฮามันมันเอิ้นตองมันบ่ตองกิ่งมันบ่แม่น
จัก ความที่เจ้าว่าเอาจัก
มันมันมันสูงสูงส่ำนี้บ่
สูงกกมันสูงได้ไงเออใหญ่ซ้ำนี่กกมันใหญ่
สูงๆเลย เออ เออ
กว่านี้อีก สูงฮอดวาหนึ่งช่องว่าก็มีมันงามมัน
ต้นนั่นน่ะ
เออต้นมันหั่น
เออ
เขาเอาแล้วเขาชับชับชับแล้วเขา
มาสานเนาะ
เอาสาร
อืมเชื่อ
ลูกไผ่เขาเอาสารเนี่ย
มันลงไปก็สาน
เออ
เออเราสร้างเฮ็ดเนาะแต่คือตัวนี้เราแม่นเฮาใช้มาโดนแล้วเนาะ
ดนแล้วตัวนี้
มันก็ยังแข็งยังแน่นคือเก่า
อืม
ตอนนี้เราหาตัวใหม่เนาะ
นี่หาหาสารเนี่ย
เอ
เขาขี้คานขูดได้มันเขาขูดแล้วมันเป็นแบบนี้หาขูดอันนี้ยัง
อ มันเลื่อมเนาะมัน
เออมันในไม่ได้ขูดได้เนี่ยนะยังตอกกัน
เอออันนี้บ่ได้ขูดแล้วมันอยากซ่าหน่อยนึง
เออนี่นี่แหละฮักละเขาขูดเนี่ยมันชีแดงๆเนี่ยชีนี้
อืม
ขูดเอาเปลือกมันออกเนี่ย
เอออันเลื่อมมันละงามละมืดเนาะเออเนาะ
อืม
แสดงว่าเฮาสานเอา เอออยู่อยู่ในก็แม่นแม่นซาดอันนี้คือกัน
บ่มีอยู่ในสัตว์นั่นสัตว์
สัตว์เตยนะ
สัตว์เตย
เออนั่นเป็นสัตว์เตยเออโดยโดยสานเอาเนาะเนี่ยงาม
อืมชานเอาหมด
เออ ครับครับครับ งามงามเลย
อืม
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวครับเอาไปเอาขนมไปไปกันเด้อขอบมกขอบใจไม่อะไรก็
เออ เข้าใจ
จะสอบเอาให้เด็กน้อย <laughs> ผู้น้อย ไปกันเด้อผู้น้อยบายบาย
เออบ๊ายบายละบ๊ายบายอันน่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย บาย บายเด้อ <laughs> ยังยังอาย ลงไปให้ก่อน พี่น้องเนี่ย บ้านห้วยแฮดเมืองบัวลภาพี่น้องหน่วยหนึ่ง แขวงคำม่วนนั่นเองพี่น้อง เดี๋ยวเรา ย่างเอาขนมไปให้เด็กๆกันพี่น้อง บาต้อยไปใส่แล้วเนาะบาต้อย พี่น้อง เฮือนเพิ่นก็ใหญ่ๆพี่น้อง เฮือนอ่าอีแม่เมื่อกี้นี่ครับหลังใหญ่ๆเลยนะ ใส่ขนมพี่น้อง <laughs> เตรียมไป ให้เด็กๆทางส่วนนั้นพี่น้องเพราะว่ามื้อก่อนอ่า มื้อวานนี้เนาะบ่าวสุกมาอัน มีสาวบุตรนั่นเองสาวบุตรที่ว่าอัน หากะเลิกกับผัวห่างกับผัวเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ลูกเพิ่นยังน้อยสองคนแล้วก็ ทางน้องน้องของเพิ่นก็มีหลายคนอยู่พี่น้องเดี๋ยวเรามาดินนำเพิ่น ย่างมาโซนนี้ก่อนพี่น้องแล้วก็ออกไปทางคุณเนาะ <laughs> อ้าแบรนด์นี่หลายแท้ เรียบร้อยได้ขนม <laughs> ไปแจกเด็กๆ <laughs> เยี่ยมไปสวนหน่อยไป
อ๋อ
เออ
ไปทาง วันคุณตะกา
เออทางสวน
กา
สั่งทางตะกร้า โดยโดยโดย เรียบร้อย <laughs> ได้ขนมเรียบร้อย เออแบกกะลายอยู่เนาะวันเฮากะลาย
ลาอยู่ก็ได้
เออโดยโดย
ผู้ละสองโตผู้สามโตมาอยู่บอนเรียกเป็นหลาย
เออ ข้างในนั่นเอง ไปพี่น้องนะครับลงไป อ่านี่การพี่น้องไปเฮือนสาว บุตรนั่นเอง เพิ่นอยู่บ่เนาะสาวบุตรนี่ ก๊อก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 สาวบุตรอยู่บ่สาวบุตร สาวบุตรอยู่บ่ เอออยู่พุ่นว่ะเออเพิ่นอยู่พุ่นอยู่คิดว่าอยู่นี่อยู่พุ่นเนาะ โดยโดย เออ พี่น้องเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ อ่ะพี่น้องเพิ่นว่าสาวบุตรอยู่เฮือนพี่อ่าอันนี้ก็เป็นจะเป็นเฮือนอ่าพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ของสาวบุตรแต่ว่าอ่าพ่อแม่เพิ่นก็เสียแล้วพี่น้องสาวบุตรเพิ่นก็ออกเฮือนเนาะออกเฮือนอยู่กันสบายดีสบายดี <laughs> ตามคำขอได้เอาขนมมาเรียบร้อยโดยโดย
ขึ้นทางนี้ก็ได้อ้าย
โดยโดยโอ้ขอขอขึ้นเฮือนก็ได้เนาะเออเออขึ้นทางนี้ก็ได้คือกันเออโอเคขอขออนุญาตขึ้นเด้อเด้อเด้ออนุญาตขึ้นเด้อ
เบิ่งกำลังกินข้าว
จ้าเอสาวุธเอาเลยตามสบายเนาะตามสบายโอ้หลายคนแท้เอ้าขนมนี่พ่อคนอยู่บ่อ่ะอันนี้สาบุตรอันนี้ก็คือน้องๆนี่บ่ฮู้ว่าครบคนหรือบ่ขนมกะมันหมดแต่เท่านี้ <laughs> มันไว้เอาว่ามันหมดแต่เท่านี้ขนมเนาะเออเด้อเด้ออ่ะกินเลยกินเลยกินเลยอ่ะ
อันนั้น
กินข้าวกับหยังบองปลาป่ะ
ป้า
เออปลากระป๋องปองปลาเนาะได้เลยกินเลยเนาะอืมอ่ะกินเลยเนาะตามสบายเลยจริงๆครับผู้ผู้สาวนี่ชื่ออะไรแล้วเนี่ยชื่อ
ชื่อน้องเต่า
น้องเต้าเนาะเออน้องเต้าวะคือว่าเราเราเราเว้าได้เว้าลาวบ่อยากได้เนาะ
บ่ได้
บ่ได้เลยเออเด้อ
รักถึงอัน
<laughs>
เก่าให้
อืมจะในขนมกับมืดครับอ๋อนี่คือแกคักแท้เบิ่งยันยันมันอันนั้นเอาท่ายแต่เอาแต่หัวเอา <laughs> ยันแกเสื้อเนาะท่ายแต่หัวเนาะเอออ่ะสมมุติลูกสมมุตินี่มีผู้นี้กับผู้น้อยผู้นั้นบ่ผู้นี้กับผู้นี้เออเอาอันผู้น้อยๆนี่ซะ
น้อง
น้องเออน้องแท้ๆเออน้องน้องนี่มีแม่นหมดเลยเนาะเออโดยโดยโดย
ตัวนี้ซาร่า
สาวรักผู้ต่อมาได้ผู้ใดผู้นี้
อืม
ผู้ผู้ผู้นี้น้องลาผู้นี้แล้วก็ผู้นั้น
ไป
ไปแล้วผู้นึงอีกโอ้
เลยผู้นี้ไป
ไปแล้วเออ ผู้นั้นชื่ออะไรชื่อเต้าอ่ะ เออ เสียดายเพิ่นบ่ฮู้ภาษาเนาะเพิ่นอันอันคือเว้าลาวนี่เพิ่นเพิ่นฮู้บ่
ฮู้เลย
บ่ฮู้เลยเออ อืม
มันเดินไอ้
คิดว่าเพิ่นฮู้ภาษาเนาะ เต้าเนาะ สาวเต้าอ่ะ แม่นนะ
แม่น
เออสาวเต้าเนาะ เป็นสาวแล้วเนาะสาวเต้านี่สาวเต้าจักปีละสาวเต้า
ชุดชาม
สิบสามปีเออ
เต้าเนาะ
เออ คิดว่าเพิ่นฮู้ภาษาดอกใช้เพิ่นย่างเลาะไกลๆนี่ย่างเลาะ เพิ่นก็บ่อายเนาะเพิ่นก็เป็นกันเองเลย เออ อันอันนี้มันข้าวหน้าบ่สะบุด เขาเขาเขาเฮ็ดนาบ่ ข้าวหน้าบ่
เขาให้
เขาให้เออมีมีนาบ่สะบุดอยู่นั่น
มี
มีทั้งนาทั้งให้ เออ
อ่ะเดี๋ยว
จ้า
จ้าจ้า
จ้าละจ้า จ้าละจ้าละ อ่ะดอย
มันเออมันคือบ่ได้กระสอบเงินให้เพิ่นเมียให้เพิ่นตื้มก็
เออเพื่อเอาเริ่มไปเอ็น
ห้องยอด
อ่ะ สะบุด เอาไว้ให้น้องให้หน่อยหนึงอ่ะน้อยบ่มีหยังมาให้ <laughs> เอาไว้ซื้อตัวให้น้องเลย
ขอบใจ
เลย
มาแล้ว
พอได้ซื้ออันของกินเนาะเล็กน้อยให้ ลูกกะซองน้องกะลาย เออ ตามสบายเลยตามสบาย
เออ เพื่ออะไรได้
พี่น้องอ่ะก็ประมาณนี้
เป็นอะไร
หลายคน <laughs> หลายคนเฮง
แค่ไอเออ
โดยโดยเออ หลายแท้เนาะบัดนี้นี่แหละ ยังแต่เอื้อยยังแต่ยังแต่เอื้อยแต่อ้ายนี่แหละบัดนี้ <laughs> เป็นโกกเป็นข้าวเนาะ
ยังบูเฮ็ดยังไม่ดูอยากกิน
เออโดยโดย
เฮ็ดไม่ได้
อืม โดยโดยอ่ะพี่น้อง เงินเพิ่นอ๋อ แต่ว่าน้องนี่หลายคนขนาดเลย
กินข้าว
เออได้แล้วโอ้ยได้แล้วขอบใจหลายได้แล้วขอบใจหลาย
เมื่อหน้าคันยังมากก็มาลิ้นดู
อืม
แต่เอาไปได้พี่โก้ยดอก
เลย
เออจ้าเลยค่ะ
ประมาณนี้คักขนาดเลย คักแต่หลายคน <laughs> ม่วนแต่หลายคน
เออมีแต่เด็กน้อยแหละ
<laughs>
เป็นม่วน
พี่น้องอันนี้ก็คือเขาเขาให้ มันอีก เบิ่งเด้อๆอืมพี่น้อง เขาให้พี่น้อง มิดใหญ่ๆเนาะมิดใหญ่ๆตุ้ยเอ่อตุ้ยๆจะเป็นข้าวให้เนาะข้าวหน้าก็อยากจะเป็นแหลมๆเนาะ อืม บรรยากาศเนาะ เอ้าไปใส่มันได้ <laughs>
แรมเลย
โอ้
อาจารย์เลย
โอ้
เอ๊ะกูกินน้ำ
<laughs> บรรยากาศเออบรรยากาศก็ดีพี่น้องบรรยากาศดีแฮง
เรียนมาหนึ่งเงินหนึ่งเงิน
อือฮึ
นะ มากินกับหยังนี่เออเบิ่งขอเบิ่งหน่อยเด้อ โอ้กับป่ามันได้เนาะ อืม แล้วกับป่าเพิ่น เด้อแม่นผู้ผู้ผู้นั้นล่ะผู้ชายผู้นี้ผู้หญิงเหรอ
มันยังหมด
ผู้หญิงหมดเลยเออ ไปเราว่าแท้ก็บ่ฮู้บ่ได้ก็ขออนุญาตสาวสาวบุตรเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวใดจังเลิกกับผัวเฮ็ดแนวใด
ว่าจะได้ผู้สาว
ผัวมีผู้สาว เออ เพิ่นเพิ่นว่าแนวใดเพิ่นว่าเขาสิเอาเมียใหม่วะนี่วะ
เออ
เออแล้วแล้วลูกลูกนี่เด้เพิ่นเพิ่นเบิ่งนำบ่หรือว่าแนวใด
บอละ
เฮาเฮาเบิ่งผู้เดียวเลย อ้าวบ่บ่แม่นว่า ให้ผัวเบิ่งนำบ่ เออเฮาเบิ่งเอาหมดเลยเลี้ยงเอาหมดเลย
เออ
เออ เอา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 กันดนแล้วบ่สมมุติเอาเอากับสามีกับผัว
โดนแล้ว
เออเนาะสี่สี่ปีห้าปีแล้วบ่ ประมาณนั้นเนาะ
หกปี
หกปีเนาะเออ
เอิ้นจะเริ่มนะ
อืมลูกเพิ่นยังน้อยๆเลย
จรึมจรึมเอามันใจตาพุดหนุ่มแก
เออ นะอืมชื่อแนวใดซะผู้นี้กับผู้นั้น ชื่อแนวใด
บัวทอง
บัวทองอืมสาวบัวทอง ผู้น้อยเด้
กองสมัย
กองสมัยเนาะเออสาวบัวทองกับกองสมัย <laughs> นะ
นะ แล้วมันทำตู้
นะ คือสาคือน้องเตาเนียน
นะ
คือเอ่อคือ คือคือยามนี้บ่บ่ได้เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังบ่คือน้องน้องเต่าหรือว่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ่ สวนสวนมันมันน่ะ
เฮ็ดชวนมันเนอะ
เออโดย
อ่ะนะ
ต่อ ส่วนมันอยู่ไก่บ่ ยังเต่าไก่อยู่เนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
แต่คุดคุดมันเนี่ยว่ะ คุดมันว่ะ เสียหญ้าว่ะ ช่วงนี้โอ้
อันชาก็
อืมโอเคก็ประมาณนี้พี่น้องอ่ะเดี๋ยว อี พี นี้เนาะพี่น้อง อี พี นี้เดี๋ยวบาสุก็ขอจบคลิปอยู่นี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราอ่าฝากติดตามพี่น้องว่าอ่า อี พี ต่อไปเนาะบาสุกะยังอยู่บ้านห้วยแฮดนี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สบายดี บายบาย บาย